มาครับผมคลิปนี้ก็จะมารีวิวเซต skill patch ใหม่นะครับที่เอาไว้ลง rank หมดระดับ 4-4 นะ บอกเลยว่าโคตรจะโกงเลยนะครับ ตัวแรกก็ทัเซียนะครับ แล้วก็มีไฮยาเตะ ต่อมาจะมีวินโอลิเวียนะครับ แล้วก็มีเป็นตัว DB นะ ถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่ามันช่วยอะไรบ้างนะครับ ก็รอฟังท้ายคลิปนะครับ ว่ามันจะโกงแค่ไหนนะครับผมจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทดลองเล่นในโหมดระดับ 4-4 ก่อนนะ โอเค let's go ลุยครับ มาครับผม รอบแรกเราก็อยู่ที่หอนาฬิกานะครับ รอบนี้เดี๋ยวผมก็จะเล่นเป็นปืนพกคู่นะ บอกเลยว่าเซตนี้ยิงโคตรแรงนะครับผมยิงแรงนะ แล้วก็แบบฟื้นฟูด้วยนะครับ โอเคครับผมลุยกันนะ รอบนี้ มาดูกันนะครับว่าฝั่งนู้นจะตึงหรือเปล่านะครับ ผมก็กดมาใน rank Elite Heroic นะ ประมาณ 30 กว่าดาวนะครับ โดนเปิดตำแหน่งไปก่อนเลย โอ้โห ขึ้นมาด้านบนนะ เฮ้ยเขาไปไหนกันวะ โอ้โห ไปนู่นกัน ตัวนี้ก็ล้มซ้ำไปก่อน เหมือนจะเล่นด้านล่างเล่นตรงนู้นกันหนอ ซ้ายมือนะ อุ๊ย ตัวนี้ นี่ไง ไปไหนครับหนุ่ม โอ้โหสองตัวนะ โอ้โห ตัวนี้ ตอนนี้สองตัวด้านหน้าผมนะครับ โอเค ผมเข้าตามเพื่อนเลยแล้วกันครับ เพื่อนดันละ เอ้ย ลงมาด้านล่างนะ นี่เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ เจ็บนะ snap ขวา โอ้โห รีแม็กก่อน snap เรียบร้อยร่วงไปหนึ่งโอเค เฮ้ย เดี๋ยวซ้ำก่อนสวยครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหนนะ เฮ้ย โอ้โห ด้านล่าง อยู่ตรงนี้เองเหรอเฮ้ย ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอุ้ย โอ้โห เลือดเหลือสี่ เกือบร่วงอะเมื่อกี้ เกือบแพ้นะเมื่อกี้ โอ้โห วัดกันนานมากเลย รอบแรกเราก็ชนะไปนะครับผม มาต่อรอบที่สองก็อยู่ที่เคปทาวน์นะ มารอบนี้เดี๋ยวก็จะเล่นเป็นปืนอะไรดี ขออนุญาตเล่นเป็นโทก้อนแล้วกันนะ รู้สึกอยากเล่นลูกซองอะ่ะ โอเคมาครับผม รอบนี้จะเล่นได้หรือเปล่านะ เหมือนเขาจะเล่นระยะไกลกันหรือเปล่า มา เฮ้ย โอ้โห อย่างเยอะอะตรงนู้นอะเฮ้ย เยอะจัด อุ้ย โอ้โห โดนยิงด้วย มาทางนี้ดีกว่านะโอเค เล่นตรงนี้เลย อุ้ย โอ้โห ขวามือ ตรงนี้ ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย ไม่ไหวเฉย อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไร เราให้เพื่อนแบกนะ ตอนนี้อุ้ย ฝั่งนู้นเหลือสี่เลยนะ ลงไปแล้วนะหนึ่ง สวยเพื่อน เพื่อนเก็บไปว่ะ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่สองคนนะฝั่งนู้นอ่ะโอ้ย step ไหนเนี่ยเพื่อน เบอร์3ขึ้นหลังคาด้วยนะ อุ้ยเนี่ยเพื่อน ยิงดิ เอ้ย โอเค ยิงได้ว่ะ สวย อย่างตึงอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับ อยู่ไหนนะ เอ้ย อยู่ด้านหน้าอ๋อนี่ไง โอเค โดนไปครับผม สกอร์ก็จบเป็นที่ 2-0 นะครับผม โอเคมา มาต่อเลยนะครับผมรอบที่3ก็อยู่ที่อู่เรือนะ มารอบนี้เดี๋ยวผมก็จะเล่นเป็นปืนอะไรดีมีเงินอยู่1,800นะ เดี๋ยวขอเล่นเป็นมาเล่นเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม ก็เล่นโทก้อนเหมือนเดิมนะรู้สึกติดใจโทก้อนยังไงก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าอยากเล่นอ่ะมันแรงอ่ะ โอเคลุยกันครับผม มาดูกันนะครับว่าจะจบไปที่สกอร์เท่าไหร่นะ มารอบนี้เล่นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เหมือนมันจะมีตัวอยู่นะซ้ายมือใช่ไหม ตัวหนึ่งนะครับผมโอเค มาตรงนี้เลย เข้าไปดีไหมเนี่ยเอ้ยมี2คนนะ เห็นแวบๆอ่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่องหนได้ด้วยตัวอะไรวะ น่าจะเป็น skill ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะอุ้ยตัวนี้ มาจากไหนหนุ่มอุ้ยปาดไปเอ้ยไปไหนละ เดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวจะไม่ไหวนะ เราจังหวะปาดนี่ไงมาแล้วเรียบร้อยโอเคล้มหนึ่งครับ อุ้ยซ้ำไม่ได้ด้วย ตัวนี้มาอีกแล้วอุ้ยไม่ไหวว่ะ มา2ตัวติดกันเลยนะโอเคสวย ชุบตัวเองได้นะครับมา เฮ้ยได้ฟื้นด้วย มาแล้วไปถอยก่อนขอพันยาตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็เหลือ 3-3 นะ เฮ้ยเพื่อนยิงไปแล้ว ด้านบนจัดการไปแล้วนะครับน่าจะเหลือแค่2ตัวอยู่ด้านล่างนะ ที่ผมยิงไปอ่ะ ดักก่อนอุ้ยโดนเปิดตำแหน่งอ๋อ เดี๋ยวผมเห็นตัวแวบๆนะ เขายืนนิ่งอ่ะ ไปไหนไม่รู้นะเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ยืนนิ่งแบบนี้อุ้ยโอเคลงครับโอ้ยล้มคู่อ่ะ จังหวะนี้เหลือตัวเดียวนะครับเพื่อนยังไงปาดหลังโอเคเรียบร้อย มาครับผมสกอร์จบเป็นที่ 3-0 นะ สวยสวยสวยจัดอ่ะมาต่อดิ สกอร์อาจจะ 4-0 ก็ได้นะมาต่อรอบนี้ก็อยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินนะครับ มารอบนี้ที่ผมจะเล่นปืนอะไรดีอ่ะ เล่น MP5 แล้วกันนะแล้วก็เกาะ3ไอวอลเห็ดนะครับ มา ก็จะเป็นปืนรูดบ้างนะ เดี๋ยวถ้าเล่นโทก้อนเดี๋ยวคนดูเบื่อนะครับ มาลุยกันนะครับรอบนี้โอเคมา เล่นขวามือดีไหมเนี่ย เอ้ยมีตัวนะ มาเดี๋ยวจะเล่นแถวๆตรง airdrop นี้นะครับเป็น airdrop อัปเกรดใหม่ด้วยนะ คือ airdrop อะไรไม่รู้นะเหมือนจะมีตัวนะด้านบน เห็น mark ละ mark จุดเร็ว เดี๋ยวแคมป์ตรงนี้ก่อนนะดูจังหวะดูเชิงก่อน ประเด็นคือเบอร์3ล่วงไปแล้วนะ แล้วก็มีตรงรถด้วยนะ1คน อันนี้คืออะไรอะเอ้า กระจายไปไหนไม่รู้นะ รอเก็บอันนี้อุ้ยโอเคสวย ได้เป็นก็เอ้ยปืนอะไรอะ อะไรอะลืมชื่อแล้วนะเนี่ย โอเคขึ้นมาด้านบนนะครับมีตัวเจอตัวละ ตัวนี้ลูดไปโอเคล้มหนึ่งครับ อัดตัวชิวๆซ้ำซ้ำไม่ได้ด้วย ตกลงไปเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวท้ายนะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยล่องหนได้ตัวละครใหม่นะตัวนี้ ปาดไปเอ้ยเจ็บเรียบร้อยโอเคสวย มาครับผมสกอร์จบเป็นที่ 4-0 นะครับ ประเด็นคือเจอไม่ตึงเท่าไหร่นะ โอเค เอ้ย ได้ MVP ด้วยมา ได้ทั้งหมด 5 kill นะครับ damage 2,341 นะ โอเค ได้คะแนนไปเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่เป็น 33 ดาวนะครับ Elite Heroic นะ แล้วคะแนนที่ผมได้ไปนะครับ ก็จะเป็น 12.2 นะครับ มาเดี๋ยวจะมาอธิบายอย่างละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม ในส่วนของเซตสกิลลงแรงค์ระดับ 4-4 นะ patch ใหม่นะ ตัวแรกก็จะมีเป็นทาเซียนะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ทุกคนเลยนะ เอาไว้ dash ชาร์จนะครับผม สามารถชาร์จได้เลยนะ แบบว่องไวนะครับ ต่อมาก็จะมีเป็นไฮยาเตะนะ ตัวนี้คือโคตรจะโกงเลยนะ ต้านความเสียหายแล้วก็เจาะเกราะนะครับ เลือดต่ำลงเพิ่มกระจาย เพิ่มการเจาะเกราะ และลดความเสียหายด้านหน้านะครับผม ถ้าเลือดเราต่ำก็จะเจาะเกราะเพิ่มขึ้นนะครับผม มาต่อนะครับ ก็จะมีเป็นโอลิเวียตัวนี้ก็จะอะไรเนี่ย ฟื้นฟูฮิลนะครับผม เพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู 30% และกระจาย 80% นะครับผม ต่อมาเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว DB นะ ตัวนี้ก็จะความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็แม่นยำนะครับ เมื่อยิงขณะเคลื่อนที่จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 50% นะครับ แล้วก็จะแม่นยำขึ้น 60% นะ ถ้าเรายิงศัตรูขณะเคลื่อนที่เราก็จะยิงแม่นขึ้นนะครับผม บอกเลยว่ายิงโคตรแบบโคตรแม่นอะโคตรจะโกงเลยนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนของเซตสกิลนะ โอเค คือแบบโคตรโกงเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนก็ได้นะครับผม และในส่วนของสัตว์เลี้ยงผมก็เอาตัวโลโบไปนะ เผื่อใครอยากจะลองใช้ตามนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ถ้าคนไหนแบบอยากจะดันแรงกับผมนะครับ เมื่อจ่ายเงินแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาเล่นกับผมได้นะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะเข้าเกมเล่นด้วยนะ ก็คือจะเป็นตี้ประจำในการดันแรงค์ 4v4 เลยนะครับ ผมจะเน้นเล่นแค่ 4v4 นะ หรือว่าจะเล่นโหมดทั่วไปก็เล่นได้นะครับ ผมรับทั้ง wallet แล้วก็ธนาคารเลยนะครับ รับทั้ง2อย่างเลยนะ ถ้าคนไหนมี wallet อยากเล่นเกมกับผมก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ผมตอบเร็วมากนะ